เจ้าถิ่นโบตาโฟโก ผลงานในบ้าน ห้า เกมล่าสุด พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สาม นัด ขณะที่ทีมเยือนฟลาเมงโก ผลงานนอกบ้าน ห้า เกมล่าสุด พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สาม นัดเช่นเดียวกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับ เนื่องจากทั้งสองทีมต่างก็มีผลงานที่ใกล้เคียงกัน เกมวันนี้เลยมองว่าน่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอน แถมสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดก็จบเจ้าที่ ศูนย์ศูนย์ อีกด้วย มองว่าโอกาสจบเจ้ามีสูงมากๆ ดังนั้นเกมวันนี้แนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้านดีกว่าครับ ของดีอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น ใครที่อยากได้แนวทางแบบเน้นๆ แน่นๆ ต้องไม่พลาด กดเพิ่มเพื่อนที่คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยครับ ทางเรามีโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นสเต็ปผิดหมดเราก็คืนให้ หรือว่าผิดคู่เดียวเราก็คืนให้ รวมไปถึงสมาชิกใหม่กับสิทธิพิเศษมากมาย เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีเสื้อสโมสร จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย